สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master Benz นะครับกูจะเรียกชื่อตัวเองไว้ยังไงวะเออเบนคนดีคนเดิมหรือ Master Benz ดีไอ้ไอ้เจ้ยโอเคในวันนี้นะครับผมผมมีแอดออน ที่ทำให้ทุกคนนั้นกลายเป็นโจรชาวไร่นะครับผม อ่ะเอาง่ายๆก็คืออ่าจะทำให้ทุกคนนั้นปลูกผัก ปลูกอะไรได้อ่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเลยว่ามันใช้ยังไงนะฮะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมผมได้ทำการเตรียมเมล็ดนะฮะ เมล็ดข้าวสาลีบีทรูท มันฝรั่งแครอทนะครับผม เพื่อมาเป็นการทดลองนะครับผมอ่ะ ขั้นแรกนะฮะทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าการเอ่อ ทำไร่ทำสวนของจอห์นชาวไร่นั้นเราก็ต้องพรวนดินใส่น้ำอะไรเรียบร้อยนะครับผม จากเอ่อขั้นต่อไปเราก็ลงเมล็ดได้เลยนะฮะผมจะลองเป็นเมล็ดข้าวสาลีทุกคนดูเลยนะฮะนี่ นี่นะฮะเราก็ปลูกไปอย่างนี้เลยนะครับ ปลูกไปก่อนนะฮะผมขั้นแรก ปลูกไปปลูกไป เฮ้ย เสร็จแล้วนะครับผมใส่ผงกระดูกหรือเป๊ะนะฮะภาษาบ้านๆปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ดูฮะความพิเศษของแอดออนนี้ก็คืออ่าเมื่อเราเดิน ไปเหยียบอ่าต้นข้าวนะฮะที่มันตัวเต็มที่มันก็จะเก็บให้เองอัตโนมัตินะฮะเรา อ่าโดยเราที่ไม่ต้องทุบเองนะครับผมอย่างเงี้ย บางครั้งเอ่อเราก็จะทุบพลาดโดนผลผลิตที่ยังไม่โตเต็มที่นะฮะ ใช่นี่ถ้าเดินไปอ่าให้มัน เก็บเองมันก็จะปลูกให้อัตโนมัติเลยนะฮะมันปลูก พืชที่เราอ่า ไอ้ปลูกนั่นแหละเอออีเหี้ยกูแหลก แหลกเฉยเลยโอเค เฮ้ยโอเคสุกเต็มที่แล้วเก็บอย่างเงี้ยเออใช่ โอเค เรามาดูอ่าฝั่งของบรีดรูทนะครับ เดี๋ยวทุบๆไอ้ข้าวเหี้ยๆนี่ออกก่อนโอ้ยกูจะปลูกปลูกเยอะทำเหี้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ยกูแหลกเฉยเลยทุกคน โอเค เมล็ดบีทรูทกูอ่านถูกไหมไหมเนี่ยอ่ะเอาแถวหนึ่งพอ ปึ๊บอย่างเงี้ยเออนี่เต็มที่ เนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทำไมแหลกวะ เฮ้ย เกินปุยมุ้ย ทำไมแหลกอย่างเงี้ยเอ้ยนี่ ปกติเอ่อถ้าเราไม่มีแอดออนเราก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างเงี้ยใช่แล้วก็จะเสียหายอีกต้นหนึ่งที่ผมปลูกตรงนั้นนะเพราะว่ามันยังไม่โตเต็มที่อะเนาะอืมเข้าใจเนาะ โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคปลูกแกะ ให้มันโตเต็มที่ นี่แล้วก็เดินไปอย่างเงี้ยเลยนะฮะ ปึ๊บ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 นี่มันก็จะปลูกให้เองอัตโนมัติเลยนะฮะ โอเคไม่เองด้วยเออนั่นแหละ โอเค ต่อไปแล้วก็จะมาดูมันฝรั่งนะฮะอันนี้เป็นมันฝรั่งนะฮะไม่ใช่มันไทย พูดเหี้ยอะไรของกู โอเค มันฝรั่งมันฝรั่งนะฮะไม่ใช่มันไทยเออถูกแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก็เก็บให้เองอัตโนมัติแล้วก็ปลูกให้เองด้วย ว้าวมันก็จะสุดยอดเลยนะฮะหนูๆ อันนี้ก็แครอทนะครับผมแครอทนี่ก็ทำได้เหมือนกัน ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย นี่มันจะทำให้คุณนะกลายเป็นจรชาวไร่โดยปริยายนะฮะ ว้าวบอกเลยฮะว่าแอดออนนี้มันจะทำให้คุณนั้นเป็นจรชาวไร่ที่ เจ๋งมากๆเลยนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ขอให้ทุกคนนั้นใช้ชีวิตอย่างจรชาวไร่และชักว่าวทุกวันอาทิตย์ หรือจะชักว่าวทุกวันก็ไม่ว่ากันนะฮะ พูดเหี้ยอะไรใครจะชักว่าวก็ชักไป <laughs> โอเคโอเค ผมเราทำส้นตีนอะไรนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมเอ้ยจะพูดซ้ำทำไมเหี้ยอะไรโอเคโอเคบ๊ายบายครับผมเจอกัน